สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำสูตรนะครับเด่นบน3ตัวระยะยาวนะครับมาแบ่งปันให้แก่สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ก็ใช้หลัก10ของรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับบวกเลข8คงที่นะครับได้เท่าไหร่บวก1ลบ1นะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ งวดแรกนะครับ หลัก10เท่ากับ9นะครับ9บวก8เท่ากับ17นะครับ ก็ได้6 7 8นะครับ เลขที่ออก272นะครับ ก็เข้า7นะครับ อีก10ครับ งวดต่อไปนะครับ0บวก8นะครับ0บวก8เท่ากับ8นะครับ เลข8เลข9เลข7นะครับ เลขที่ออก872นะครับ เข้า7นะครับ อีก10ครับ งวดต่อไปนะครับ3บวก8นะครับ3บวก8เท่ากับ11นะครับ ได้2ครับ012นะครับ เลขที่ออก605นะครับ เข้า0ครับ10นะครับ ต่อไปครับ1บวก8เท่ากับ9นะครับ เพิ่มเป็น0นะครับลดเป็น8นะครับ เลขที่ออก530นะครับ เข้า0ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ6บวก8กับ14นะครับ เพิ่มเป็น5นะครับลดเป็น3นะครับ เลขที่ออก453นะครับ อันนี้เข้าทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปครับ1บวก8เท่ากับ9นะครับ9เพิ่มเป็น0ลดเป็น8นะครับ เลขที่ออก782นะครับ เข้า8นะ10ครับ ต่อไปครับ6บวก8เท่ากับ14เพิ่มเป็น5ลดเป็น3นะครับ เลขที่ออก478นะครับ เข้า4ที่หลักร้อยนะครับ ต่อไปครับ9บวก8เท่ากับ17 7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6นะครับ เลขที่ออก812นะครับ เข้า8ที่หลักร้อยนะครับ มาต่อไปครับ4บวก8เท่ากับ12ครับ2เพิ่มเป็น3ลดได้1นะครับ เลขที่ออก202นะครับก็เข้า2นะครับ ต่อไปครับ6บวก8เท่ากับ14นะครับ4เพิ่มเป็น5นะครับลดได้3นะครับ เลขออก446นะครับเข้า4นะครับ นะครับ งวดต่อไปนะครับ4บวก8นะครับ4บวก8เท่ากับ12นะครับ2เพิ่มเป็น3ครับ ลดเป็น1ครับได้1 2 3นะครับ เลขที่ออก951นะครับ ก็เข้า1นะครับ เข้า1ที่หลักหน่วยนะครับ มาต่อไปครับ6บวก8นะครับ6บวก8เท่ากับ14นะครับ4เพิ่มเป็น5ลดเป็น3ได้3 4 5นะครับ งวดนี้ หลุดนะครับ เป็น1งวดนะครับ งวดต่อไปครับ1บวก8นะครับ1 8เท่ากับ9 9เพิ่มเป็น0ลดได้8นะครับได้890เลขที่ออก097นะครับ เข้า9กับ0นะครับ ต่อไปครับ9บวก8เท่ากับ17 7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6นะครับ เลขที่ออก757นะครับ เข้า7นะครับ ต่อไปครับ8บวก8เท่ากับ16 6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5นะครับ เลขที่ออก544นะครับ เข้า5นะครับที่หลักร้อยครับ ต่อไปนะครับ8บวก8เท่ากับ16นะครับ6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5นะครับเลขที่ออก979นะครับเข้า7นะครับ ที่หลัก10ครับ ต่อไปครับ6บวก8เท่ากับ14นะครับ4เพิ่มเป็น5ลดเป็น3นะครับเลขที่ออก063นะครับเข้า3นะครับ ที่หลักหน่วยครับ ต่อไปครับ0บวก8เท่ากับ18นะครับ8เพิ่มเป็น9ลดเป็น7นะครับ เลขที่ออก395นะครับ เข้า9นะครับ ที่หลัก10ครับ ต่อไปครับ4บวก8เท่ากับ12ครับ2เพิ่มเป็น3ลดได้1นะครับ1 2 3เลขที่ออก603นะครับ เข้า3นะครับ ที่หลักหน่วยครับต่อไปครับ7บวก8เท่ากับ15นะครับ ได้5นะครับเพิ่มเป็น6ลดเป็น4นะครับ เลขที่ออก6 2 6เข้า6นะครับ ต่อไปครับ7บวก8นะครับ7บวก8เท่ากับ15นะครับ ได้5 6 4 5 6นะครับ เลขที่ออก481นะครับ เข้า4นะครับ ที่หลักร้อยครับ งวดที่แล้วนี่นะครับ งวดต่อไปนะครับงวดหน้านะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ ได้นะครับ9บวก8นะครับ9บวก8เท่ากับ17นะครับ ได้8 6 7 8นะครับ งวดนะครับงวดที่16ครับ4 6 7นะครับ ก็ให้ไว้เป็นแนวทางอีกสูตรนึงนะครับ ก็ขอให้สมาชิกโปรดพินิจพิจารณาก่อนนะไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรจะอาจ มีเข้ามีหลุดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ